ไออีอัปรีจันไลเหล่าเนี้ยไม่เคยกลัวมันเลย ไอ้หนูแพรรี่ไพรวัลย์เป็นกระเทยบันเดาะ เธอเป็นใครถึงกล้าดีที่จะมาตำหนิติเตียนมาว่ากล่าวสั่งสอนพระผู้เป็นเช่นกับฉัน
ท่านพูดแบบนิ่มๆแต่ละคำแต่ที่ท่านสบถออกมาเนี่ยอัปปีจันไรเอ่ยอะไรเอ่ยกะเลวราชเนี่ยดิฉันว่ามันเหมาะที่ไหนล่ะมันเป็นเรื่องของพระเหลือไปเสือกเรื่องเพศสภาพคนอื่นเนี่ยมา
กำลังเป็นประเด็นเดือดเลยล่ะค่ะ เมื่อโซเชียลได้แชร์คลิปพระมหาอุเทนที่ออกมาอัดคลิปพูดถึงแพรรี่ไพรวัลย์ด้วยคำพูดที่รุนแรงเลยทีเดียวนะคะ โดยบอกว่าแพรรี่เนี่ยเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วแล้วก็อาศัยมาบวชอยู่ในศาสนาถึง 18 ปี ความตอนหนึ่งว่าแพรรี่ไพรวัลย์ที่เป็นกระเทยบันดอตุ๊ดแต๋วเองมาปล้นเอาจีวรผ้ากาสาวพัสแอบมาบวชอยู่ในพระพุทธศาสนาอยู่ถึง 18 ปี ขอถามหน่อยโทษของเองจะมากสักเพียงไหน แล้วบาปของเองจะมากสักเพียงใด ซึ่งเองก็ต้องรู้ตัวดีว่าตัวเองเป็นกระเทยเป็นบันดา
ไออีอัปรีจันไลเหล่าเนี้ยไม่เคยกลัวมันเลย ไอ้หนูแพรรี่ไพรวัลย์ ที่เป็นกระเทยบันเดาะตุ๊ดแต๋ว แจ๋วแจ๋วแตนแตน ตะละตะแต่สะดุลกไปนั้นน่ะ เองมาปล้นเอาจีวรพระกาสาวพัส ธงชัยของพระอรหันต์ แอบมาบวชอยู่ในพระพุทธศาสนา ปล้นเอาอุดมเพศของพระภิกษุ อยู่ถึง18 ปีเนี่ย ขอถามหน่อย โทษของเองจะมากสักเพียงไร บาปของเองจะมากสักเพียงไร ที่เองก็รู้ตัวอยู่ดีว่าตนเนี่ย เป็นกระเทยบันเดาะ
ล่าสุดค่ะแพรรี่ไพรวัลย์ก็อัดคลิปฝากไปถึงพระมหาอุเทนโดยบอกว่าขอฝากถึงท่านอุเทนนิสัยท่านจะเป็นแบบนี้แหละที่ท่านพูดมาแต่ละคำมันเป็นแบบนี้แหละที่ทำให้คำว่าพูดออกมาว่าอัปรีจันจุดๆๆมันเป็นการหมิ่นประมาทนะคะเป็นพระแล้วมาด่าคำว่าจันจุดๆๆเข้าฎีกาเลยนะคะถ้าฉันไม่มีธรรมเนี่ยฉันฟ้องท่านได้เลยท่านก็บวชมาหลายพรรษาแล้วเป็นพระมหาเถระแล้วสอนก็ธรรมก็ควรจะสอนธรรมดิฉันก็ศรัทธาท่านนะตอนออกรายการโหนกระแสแต่เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยท่านน่าจะเคืองดิฉันหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบได้เพราะดิฉันเนี่ยเตือนท่านด้วยความปรารถนาดีว่าเป็นพระก็ควรจะปลงไม่ควรจะไปแช่งชักหักกระดูกคนอื่นไปพูดเอาอาการเจ็บป่วยของคนอื่นมากล่าวมาอ้างเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ไปขอขมาลาโทษตัวเอง
ขอฝากถึงท่านอุเทนก่อนคือท่านจะนิสัยท่านจะเป็นแบบเนี้ย เรื่องปฏิบัติส่วนเรื่องปฏิบัตินะคะเรื่องวัดปฏิบัติส่วนเรื่องวัดปฏิบัติแต่คำพูดคำจาท่านจะเป็นคนแบบเนี้ยท่านอุเทน ที่ได้ท่านพูดมาแต่ละคำนะอัปปีจันไรเนี่ยมันหมิ่นประมาทนะคะ คำคุณด่าคนอื่นเนี่ยเป็นพระด่าคนอื่นว่าจันไรเนี่ยเข้าฎีกาเลยนะคะถ้าดิฉันไม่มีธรรมดิฉันจะฟ้องท่านได้เลยนะคะเนี่ย ท่านอุเทน แล้วก็ท่านก็บวชหลายพรรษาแล้ว เป็นพระมหาเถระแล้วเนี่ย สอนธรรมก็ควรจะสอนธรรม สอนธรรมว่าโดยธรรมสอนธรรมดิฉันก็ศรัทธาท่านนะตอนออกรายการโหนกระแสดิฉันก็เรียกว่าท่านอาจารย์อุเทน ศรัทธาที่ว่าท่านก็เป็นปริญญาเก้าเป็นรุ่นครูบาอาจารย์ก็ศรัทธาแต่ว่าเมื่อไม่นานมาเนี้ยท่านน่าจะเคืองดิฉันหรือเปล่าไม่ทราบท่านน่าจะเคืองดิฉันเพราะว่าดิฉันน่ะเตือนท่านด้วยความปรารถนาดีว่า เป็นพระก็ปลดปลงเถอะจะไปแช่งชักหักกระดูกคนอื่นเขาทำไม ไปเอาเรื่องอาการเจ็บป่วยมาเป็นเหตุมากล่าวมาอ้างว่าเนี่ยเป็นเพราะ เขาไม่ได้ไปขอขมาลาโทษตัวเองนะแล้วก็เป็นพระถืออัตตา นะจะขอขมาลาโทษเขาจะคนเขาจะเข้าไปหา จะไปขอขมาลาโทษก็จะต้องให้เขาไปปฏิบัตินู่นนี่นั่นพอเขาไม่ปฏิบัติก็ด่าเขา และแต่ละคำที่ท่านพูดเนี่ยดิฉันพูดเลยนะ ถ้าท่านไม่ได้ห่มเหลืองดิฉันฟ้องท่านเลยอปีจันไลเนี่ยมันเข้าข่ายนะคะเข้าเลยไม่ใช่เข้าข่ายหรอกเข้ากฎหมายมันเข้านะคะ เคยมีฎีกานะคะคำว่าจันไลด่าคนอื่นว่าจันไลเนี่ยแล้วท่านอัดคลิปอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ได้นุ่งชุดขาวหรอก ดิฉันไม่ฟ้องท่านหรอก แต่พูดก็คือว่าเสียดายท่านจะทำแบบนี้ทำไมท่านอุเทน ท่านทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรคำถามคือท่านทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรดิฉันพูดก็ด้วยความปรารถนาดีท่านจะเอาเวลามาด่าคนนู้นด่าคนนี้ด่าท่านมหาวัฒนาด่าอาจารย์เบียร์ด่าเขาแรงมากกะเลวราชเนี่ย กะเลวราชด่าเขาว่าเขาเป็นเกย์ควีนเกย์คิงมันไม่ใช่เรื่องของพระ มันเป็นเรื่องของพระเหลือไปเสือกเรื่องเพศสภาพคนอื่นเนี่ยมาเดี๋ยวดิฉันพูดอย่างนี้ท่านก็ว่าดิฉันพูดจารุนแรงอีกแล้วท่านจะไปพูดคนอื่นเป็นตุ๊ดเป็นเกย์เป็นใครก็จะไปยกย่องใครว่าเป็นสับบุรุษมันก็เรื่องของเขาใช่ปะล่ะ ใช่ไหมทุกคนอ๋อดิฉันปักอันนี้ขอโทษที ปักตะกร้าแล้วไม่ได้เอาของคืนขอโทษที นะท่านก็ต้องระมัดระวังสำรวมระวังในคำพูดนิดนึงดิฉันไม่ฟ้องหรอกค่ะไม่ฟ้องหรอกแต่ถ้าฟ้องอะเข้าแน่นอน เข้าแน่นอนเข้าหมิ่นประมาทเต็มๆเลย
กะเลวราช
ไม่ใช่คำว่าอปีจันไลเนี่ย เป็นพระมีความรู้ทางธรรมก็ต้องมีความรู้ทางกฎหมายนะคะ ถ้าไปพูดอย่างนี้มันไม่ถูกเดี๋ยวดิฉันจะเอาคลิปที่ท่านพูดถึงดิฉันไปให้คนอื่นฟังนะว่ามันฟังได้ไหม ว่ามันฟังได้หรือเปล่าที่ท่านพูดมาเนี่ยใช้คำแต่ละคำเนี่ย มันน่าฟังไหม ท่านจะไปโกรธไปเคืองอะไรขนาดนั้นแล้วท่านจะบอกว่าไม่โกรธท่านหลอกตัวเองท่านอุเทนแต่ละคำที่ท่านสบถออกมาเนี่ย ท่านพูดแบบนิ่มๆแต่ละคำแต่ที่ท่านสบถออกมาเนี่ยอปีจันไลเอ่ยอะไรเอ่ยกะเลวราชเนี่ย ดิฉันไม่ได้ว่าร้ายอะไรให้ท่านเลยดิฉันแค่แนะนำท่านท่านจะมองเห็นดิฉันในฐานะเป็นอุบาสกก็ได้อุบาสิกาก็ได้หรือจะมองเห็นดิฉันเป็นกระเทยคนหนึ่งก็ได้แต่ดิฉันก็หวังดีว่าท่านอ่านคอมเมนต์บางทีเวลาท่านพูดออกมาตัดคลิปอัดอะไรว่าคนอื่นว่าร้ายให้คนอื่นเนี่ยใช้คำพูดแบบว่าเขาเป็นกะเลวราชเอาอาการเจ็บป่วยเขามาพูดถึงเนี่ย ทุกคนมันมีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาแต่เอามาพูดโยงให้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวของตนเนี่ยดิฉันว่ามันเหมาะที่ไหนล่ะ